วันนี้นะครับผ่านมาเที่ยวเชียงรายนะครับ มาเจอสวนสไตล์อังกฤษนะครับ ซึ่งนักออกแบบจัดสวนที่นี่เขาออกแบบไว้สวยเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ปั๊มปตทแถวเชียงรายนะฮะถนนเลี่ยงเมืองนะครับ วันนี้จะมาแนะนำต้นไม้ยืนต้นนะครับสำหรับจัดสวนอังกฤษครับหากใครที่กำลังอยากจะจัดสวนสไตล์อังกฤษครับแต่ยังหาไม้ยืนต้นหรือไม้ประธานไม่ได้ครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับจะมีต้นเนี่ยครับหลิวลู่ลมนะครับต้นหลิวลู่ลมนะครับลักษณะฟอร์มของเขานะครับใบเขาจะเป็นใบที่ ย้อยลงมาด้านล่างนะครับสำหรับต้นหลิวลู่ลมนะมันจะให้บรรยากาศแบบสไตล์สวนอังกฤษนะครับ แล้วก็ทรงพุ่มของเขาจะไม่แน่นทึบเกินไปมันจะโปร่งๆนะครับแล้วมันจะใบจะรูดลงมามันจะทำให้ดู เขาเรียกว่าอะไรทำให้ตัวอาคารดูไม่แข็งเกินไปนะครับเพราะว่าสวนสไตล์อังกฤษส่วนใหญ่แล้วต้นไม้นะครับเขาจะเน้นอย่างนี้ครับไม้เป็นพุ่มนะครับเนาะคือคนอังกฤษเป็นคนผู้ดีนะครับเนาะเขาจะดูสะอาดดังนั้นต้นไม้เนี่ยเขาจะเน้นต้นไม้ที่มันตัดแต่งแล้วดูสะอาดมันจะเป็นทรงเหลี่ยมทรงกลมต่างๆเอามาตกแต่งสวนนะครับ แต่ว่าไม้ประธานถ้าหากเรามีสักต้นเพื่อให้ร่มเงานะครับถ้าเป็นต้นหลิวลู่ลมเนี่ยมันก็จะทำให้ บริเวณพื้นที่ภายในสวนมันดูซอฟต์ดูอ่อนลงนะครับแล้วก็ ให้ร่มเงาเราด้วยแต่ไม่ดูทึบดูแน่นเกินไปจนอึดอัดนะครับก็แนะนำต้นหลิวลู่ลมนะครับหลิวลู่ลมนี่เขาก็จะปีหนึ่งผลัดใบครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ารากเขาก็ไม่ใหญ่มากนะครับเราสามารถตัดแต่งดูแลได้ชอบแสงแดดบังแสงแดดได้ดีนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับหากใครที่กำลังจะจัดสวนสไตล์อังกฤษและกำลังหาไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงานะครับแนะนำต้นหลิวลู่ลมนะครับ